เอาละก่อนที่จะไปไกลกว่านี้นะ เรากลับมาที่ move to ก่อน ไปที่ลูกศรสี่ทิศตัวนี้ก่อนนะ พอเราแตะมันปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีเส้นสีน้ำเงินครอบวัตถุนี้เอาไว้นะคะ เราสามารถยืดหดได้ด้วยนะ ถ้าเราแตะตรงมุมนะ มุมใดมุมหนึ่งนะ มันสามารถยืดหดได้ และมันก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้เป็นสีฟ้านะ มันจะทำได้เท่านี้แล้วก็เลื่อนซ้ายขวา เลื่อนบนล่างนะ แล้วก็ซูมเอา ซูมอิน ทำให้เล็กให้ใหญ่ได้นะคะ แล้วก็หมุนได้ เราจับมันหมุนไม่ได้ด้วยนะ เราต้องใช้เครื่องมือหมุนอย่างเดียว อย่างนี้ ถ้าเราเลือกตรงนี้หมุนตรงนี้ ถ้าเราเลือกตรงนี้นะ เราจะจับใช้มือจับหมุนได้ ไหนไหม ส่วนตรงเนี้ย ไม่ว่าจะอยู่ตรงนี้หรือว่า อยู่ตรงข้างล่างเนี่ย มันก็จะเป็นจุดหมุน อยู่กับที่ เหมือนกันนะคะ ถ้าเราปรับขยับตำแหน่งได้แล้วเนี่ย เราจะเอาและตรงนี้เอาละ เราก็ติ๊กถูกไปได้เลย แต่ถ้าเราไม่โอเคนะ นี่อย่างนี้นะ ถ้าเราไม่โอเค เราก็กากบาทไปค่ะ มันก็จะกลับไปตำแหน่งเดิมที่เราสร้างไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ต่อไปเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย move to เนี่ยมันจะมีจุดที่2ตำแหน่งที่2คือรูปแบบมุมมองนะคะ เราแตะมันเห็นไหมถ้าแตะตรงไหนเป็นสีฟ้าตรงนั้นคือ มันกำลังทำงานในเครื่องหมายนั้นนะ มันจะมีคำว่าทำซ้ำภายในนี้นะ แล้วเราก็ เห็นปะ เรายืดหดตรง x เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะ ทำซ้ำในข้างในพื้นที่ที่เราเลือก ขยับได้ แล้วก็ขยับซ้ายขวาบนล่างไป
ต่อไป
อันนี้ภายใน อันถ้าแนวนอน เขาก็เหมือนเดิม มันก็จะเป็นการทำซ้ำอะไรแบบนี้ในช่วง x y กัน แล้วก็ปรับขึ้นปรับลงขยับซ้ายขวาอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราเอาก็ติ๊กถูก เอาแนวนอนกับเต็มเนี่ยมันทำงานเหมือนกันเลย ทำงานเหมือนกันเลย เห็นปะ ถ้าเราโอเค ก่อน ขยับซ้ายขวาก่อน โอเคสมมติเราจะเอาอย่างนี้แล้ว ให้มันพอดีอะสมมติเราเอางี้เราก็ติ๊กถูก แต่ถ้าเราไม่เอา เราจะปรับอย่างอื่นต่อ แล้วก็เราก็ไม่เอาเราก็กดกากบาทไป มันก็จะกลับไปที่หน้าเดิม ถ้าเราติ๊กถูกเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ต่อไปนะ อันสุดท้ายตรงนี้ อันตรงนี้เห็นไหม พอเรากดไปแล้วมันจะมี จุดสีน้ำเงินโอ้เดี๋ยวก่อน เราถอยไปก่อนนะ มันจะได้เห็น เอาใหม่ เราพลิกที่ตรงนี้ เห็นปะคะ มันจะมีจุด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  แล้วก็มีเป็นตาราง เห็นปะ เราสามารถที่จะขยับ เนี่ยตรงจุดเนี้ย แต่งเติมหรือว่าจะทำยังไง บิดมันอะไรเงี้ยได้นะ แล้วถ้าสมมุติว่าเราอะต้องการจุดเพิ่มเรามาที่ตรงนี้แหละเนี่ยเพิ่มได้ตลอด เพิ่มได้ถึง 10 ตำแหน่ง ทั้ง x ทั้ง y ทั้งแกน x แกน y เห็นไหม เดี๋ยวถ้าเราขยายอย่างนี้ได้นะคะ ถ้าเราอะมือไปโดนข้างในสีฟ้าเนี่ย มันก็จะขยายใน วัตถุให้เรา แต่ถ้าเราไม่โดนวัตถุเราจะขยายเพื่อจะมองเห็นตำแหน่งได้ชัดเจน เราก็อย่าไปโดนสีฟ้านะ เราก็จับขยายข้างนอก แตะที่พื้น artboard นี่นะคะ มักจะใช้กับการวาดหน้าคนอะไรเงี้ย ขยับตาให้สูงขึ้นอะไรประมาณเนี้ย มุมปาก ซะส่วนใหญ่อะเนาะ แต่ว่าอย่างอื่นวัตถุอื่นเราก็สามารถทำแบบนี้ได้นะ ถ้าเราโอเคแล้วเราก็ติ๊กถูกใช่ไหมคะ อ่ะติ๊กถูกไปแล้วกันได้เอาอันนี้นะสมมติเราชอบอันนี้เราก็ติ๊กถูก ก็อันนี้ก็เดี๋ยวก่อนนะ จะเห็นว่า มันมีคำว่าทำซ้ำนะ ถ้าเราติ๊กคำว่าทำซ้ำมันจะทำงานร่วมกับคำว่าซูมนะ ถ้าเราย่อมัน ว่ามันจะห่างกว่าเมื่อกี้ใช่ไหม เนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นแบบ เอา ถ้า25มันก็จะแบ่งครึ่ง อันนี้ก็ครึ่งล่างครึ่งบน อันนี้ก็แบ่งครึ่งซ้ายขวา เห็นปะมันจะแบ่ง เวลาเรา ทำ pattern มาต่อกันเนี่ย มันก็จะต่อกันสนิทพอดีนะ ถ้าเราเอาเราก็ติ๊กถูก ถ้าเราไม่เอาเราก็กากบาทไปมันจะกลับมาที่เดิม เมื่อกี้จำได้ไหม กี้จำได้ไหมว่ารูปแบบมุมมองเนี่ยมันจะมีภายในภายนอกแนวนอนเห็นไหมสมมติว่าเป็นแนวนอนเห็นปะ ถ้าเราติ๊กคำว่าแนวนอนมันจะ แล้วก็ไปที่ เราเอามือขยับก็ได้เนี่ย ยุบมันเนี่ยเห็นปะ ถ้าเรายุบ ถ้าเรา ใช้มือจับที่ในสี่เหลี่ยมสีน้ำเงิน เดี๋ยวก่อนเอาใหม่ถ้าเราจับในสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินเห็นปะมันก็จะยุบขยาย ลายลวดลายมันจะยุบ หรือว่าเอียงหรืออะไรเงี้ยเห็นปะ เราสามารถทำอย่างนี้ได้ด้วย แต่ถ้าเราจับข้างนอกนะมันก็จะขยาย artboard ให้เราเห็นชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันเยอะมันจะหน่วงนะ เนี่ยมันจะหน่วงเนี่ยเราสามารถสร้างงานอะไรแบบนี้ได้นะคะ ป่ะ อย่างนี้ก็ได้เด้อ ติ๊กถูกไป พอมันมีจำนวนอะไรเยอะขึ้นมันจะช้า เสร็จแล้วได้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเครื่องมือต่อไปนะคะ